สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมนะคะ วันนี้แม่ครีมจะพามาทำสาคูไส้หมูค่ะ ทำยังไงให้แป้งเขาใส นุ่มหนึบดีนะคะ วันนี้แม่ครีมจะมาบอกสูตรค่ะ วิธีทำและขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบของเราก็ใช้ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ แม่ครีมก็จะนำถั่วลิสงนะคะ มาคั่วก่อนค่ะ แม่ครีมจะใช้ถั่วใหม่นะคะ กลิ่นของเขาจะได้หอมดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมก็จะคั่วจนเขาสุกดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็คั่วถั่วมาจนเขาสุกหอมดีแล้วนะคะ สีของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนใช้เป็นถั่วบดเลยก็ได้นะคะ แต่แม่ครีมว่าใช้ถั่วใหม่คั่วใหม่จะหอมกว่ากันค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็คั่วถั่วมาจนสุกดีนะคะ แม่ครีมก็จะพักไว้ให้เขาเย็นตัวค่ะ ค่ะ พอถั่วเย็นนะคะ แม่ครีมก็จะนำมาขยี้ค่ะ ให้เปลือกเขาหลุดออกให้หมดนะคะ ค่ะ วัตถุดิบส่วนผสมของแม่ครีมก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แม่ครีมก็จะนำพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีไปโขลกนะคะ ค่ะ แม่ครีมก็ได้ขยี้เปลือกถั่วออกจนหมดแล้วนะคะ แม่ครีมก็จะนำไปโขลกเช่นกันค่ะ สาคูขาว สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แม่ครีมจะนำไปแช่น้ำ สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดแม่ครีมก็ได้นำไปโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ สาคูขาวแม่ครีมก็ได้นำไปแช่น้ำนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมหนึ่งข้อมือพอค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟกลาง แม่ครีมก็จะเทน้ำมันลงไปประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ รอให้น้ำมันร้อนแม่ครีมก็จะเทกระเทียมลงไปผัดค่ะ ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ แม่ครีมก็จะเทกระเทียมลงไปผัดค่ะ แม่ครีมใช้กระเทียมอยู่ที่หนึ่งหัวนะคะ กระเทียมไทยค่ะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กก็ได้นะคะ ค่ะ แม่ครีมก็จะผัดจนกระเทียมเขาสุกเหลืองหอมดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ใช้ไฟกลางไปค่อนอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงกระเทียมของเราจะไหม้ก่อนค่ะ ในการผัดนะคะ เราจะต้องหมั่นคนค่ะ เดี๋ยวกระเทียมเราจะสุกไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ แม่ครีมก็ผัดมาเรื่อยๆจนกระเทียมของเราเริ่มสุกเหลืองหอมดีแล้วนะคะ แม่ครีมก็จะปิดไฟค่ะ นำกระเทียมขึ้นนะคะ เอาสีประมาณนี้นะคะ อย่าให้เขาสุกเกินไปเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็จะตักพักไว้ในภาชนะให้เขาเย็นตัวนะคะ ค่ะ น้ำมันของเขาเยอะอยู่นะคะ แม่ครีมก็จะตักออกค่ะ จะใช้ประมาณนิดเดียวนะคะ ในการผัดสามเกลอนะคะ ที่เราโขลกไว้ค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็จะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ในการผัดกระเทียมสามเกลอของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็จะผัดไปเรื่อยๆจนเขาสุกดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็ผัดสามเกลอมาจนเขาสุกเหลืองหอมดีแล้วนะคะ แม่ครีมก็จะนำหมูลงผัดค่ะ ค่ะ แม่ครีมก็ใช้หมูบดอยู่ที่สามร้อยกรัมนะคะ หรือว่าสามขีดค่ะ แม่ครีมก็จะนำเข้าลงไปผัดให้เขาสุกดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็ผัดมาจนหมูของเราเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้วนะคะ แสดงว่าหมูของเราสุกดีแล้วค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะเติมซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะเราใช้ไชโป๊เค็มค่ะ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเขาจะเค็มนำนะคะ เราจะให้เขาหวานนำค่ะ ถ้าเกิดเค็มนำมันจะไม่อร่อยนะคะ สาคู พอเขาสุกดีนะคะแม่ครีมก็จะเติมหอมหั่นนะคะแม่ครีมใช้หนึ่งกำมือค่ะ หอมแดง ค่ะแม่ครีมก็จะผัดให้หอมแดงสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็ผัดหอมแดงมาจนสุกดีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะเติมน้ำตาลปี๊บค่ะ สามร้อยกรัมนะคะ หรือว่าสามขีดค่ะแม่ครีมใช้หัวไชโป๊เค็มนะคะ ก็เลยใส่เยอะ ถ้าเกิดใครใส่หัวไชโป๊หวานก็ลดปริมาณลงได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้นะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะผัดให้น้ำตาลเขาละลายดีนะคะ พอน้ำตาลละลายดีประมาณนี้ค่ะแม่ครีมก็จะเติมหัวไชโป๊นะคะ สองร้อยกรัมค่ะ หรือว่าสองขีดนะคะแม่ครีมใช้เป็นไชโป๊เค็มนะคะแม่ครีมนำไปล้างทำความสะอาดจนเขาไม่เค็มนะคะ ให้เราชิมด้วยนะคะ ตอนที่เราล้าง ถ้าเกิดเราไม่ล้างนะคะ หัวไชโป๊ของเราจะเค็มมากนะคะ เราต้องล้างค่ะ ถ้าเกิดใครสะดวกเป็นไชโป๊หวานก็ได้นะคะ แต่แม่ครีมหาซื้อแล้วมันหมดค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะผัดให้เขาเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะให้ใช้ไฟกลางนะคะ ในการผัดหัวไชโป๊ค่ะแม่ครีมก็จะผัดไปเรื่อยๆจนน้ำของเขาแห้งดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็ผัดมาได้สักพักแล้วนะคะ น้ำของเขาก็เริ่มแห้งประมาณนี้ค่ะแม่ครีมก็จะปิดไฟนะคะ ค่ะวิธีการผัดนะคะ ให้เราใช้ไฟกลางผัดนะคะ ให้เราหมั่นคนค่ะ เขาจะได้สุกทั่วกันดีนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะเอาแห้งประมาณนี้นะคะ ไส้ของเขาจะได้ปั้นง่ายค่ะ ค่ะแม่ครีมก็ปิดไฟนะคะ จากนั้นใส่ถั่วลิสงคั่วบดนะคะ ลงไปแม่ครีมใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือว่าหนึ่งขีดค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะผัดให้เขาเข้ากันดีนะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะพักเขาไว้ให้เขาเย็นตัวค่ะ ค่ะแม่ครีมก็พักไส้เขามาจนเขาเย็นตัวดีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะนำไส้มาปั้นค่ะ วิธีปั้นไส้นะคะ ให้เราดึงออกมาชิ้นพอดีคำค่ะแม่ครีมก็จะปั้นให้เขาเป็นชิ้นวงกลมนะคะ จากนั้นก็จะคลึงค่ะ ให้เขาเป็นวงกลมนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะแม่ครีมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนเขาเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะแม่ครีมก็ปั้นไส้สาคูของเราเสร็จแล้วนะคะ การปั้นก็ไม่ยากนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะนำถาดซึ้งนะคะ มารองนะคะ สาคูของเราค่ะแม่ครีมก็จะนำใบตองนะคะ ที่เช็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ มาวางนะคะ ให้เราเว้นระยะให้เขามีรูด้วยนะคะ เขาจะได้สุกทั่วกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็แช่สาคูครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะนำไปเทน้ำออกให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะแม่ครีมก็จะนำมาปั้นนะคะ ค่ะแม่ครีมก็เทน้ำเขาออกจนพักสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะนำมาปั้นค่ะ ค่ะแม่ครีมก็ได้เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ครีมก็จะทำการปั้นค่ะ ก่อนเราวางนะคะ ให้เรานำน้ำมันที่เจียวกระเทียมนะคะ มาทาที่ใบตองค่ะ เขาจะได้ไม่ติดใบตองนะคะ ตอนที่เราวางนึ่งค่ะ ค่ะวิธีการปั้นนะคะ ให้เรานำไส้มานะคะ แล้วก็นำเม็ดสาคูโรยที่ไส้นะคะ จากนั้นก็ใช้มือค่ะกำกำเพื่อให้เม็ดสาคูของเราได้ติดไส้ของเขาดีนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะปั้นให้เป็นชิ้นวงกลมแบบนี้นะคะแม่ครีมก็จะทำให้เสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนที่แม่ครีมทำเสร็จแล้วค่ะ ค่ะแม่ครีมก็ปั้นมาจนเขาเสร็จแล้วนะคะแม่ครีมก็จะเว้นระยะช่องไว้ให้เขาไม่ติดกันนะคะ เวลาเรานึ่งสุกเขาจะไม่ติดกันค่ะ ให้เว้นแบบนี้นะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะตั้งซึ้งนะคะ รอให้น้ำของเขาร้อนเดือดขึ้นมาแม่ครีมก็จะนำเข้าลงนึ่งค่ะ ค่ะพอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะแม่ครีมก็จะเติมใบเตยลงไปค่ะสองใบค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะนำถาดซึ้งลงนึ่งนะคะ ปิดฝานึ่งประมาณห้านาทีนะคะ หรือว่าให้เราเช็คดูถ้าเกิดเม็ดสาคูของเราเม็ดใสแสดงว่าเขาสุกดีนะคะ ค่ะแม่ครีมก็นึ่งมาจนครบห้านาทีแล้วนะคะแม่ครีมก็จะมาเปิดดูค่ะ ค่ะเม็ดสาคูของแม่ครีมก็สุกแล้วใสดีนะคะแม่ครีมก็จะปิดไฟเลยค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะพักไว้ให้เขาเย็นตัวนะคะเซตตัวดีแม่ครีมก็จะตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ ค่ะในระหว่างรอให้เขาเย็นตัวนะคะแม่ครีมก็จะทาน้ำมันกระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ ทาให้ทั่วนะคะ เพื่อให้เขาไม่ติดกันค่ะ ตอนนี้จะมีความหอมของกลิ่นกระเทียมขึ้นมานะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะทาให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่แม่ครีมทำเสร็จแล้วค่ะ ค่ะก่อนนำช้อนมาตักนะคะ ก็ให้เราทาน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดช้อนของเราค่ะ เราจะได้ตักง่ายนะคะแม่ครีมก็จะตักเสิร์ฟจนเขาเสร็จดีนะคะ ค่ะแล้วให้เราทาน้ำมันที่จานด้วยนะคะ เขาจะไม่ติดจานของเราค่ะ ถ้าเกิดเราทาน้ำมันนะคะ ถ้าเราไม่ทาเขาจะติดค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จัดเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ครีมก็จะโรยกระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ ให้ทั่วค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะแม่ครีมก็จะชิมค่ะ เม็ดสาคูของสูตรแม่ครีมนะคะ จะใสแล้วก็นุ่มหนึบดีนะคะ ลองไปทำทานดูค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมจะชิมนะคะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไง ค่ะแม่ครีมก็ได้ชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติของเขาก็จะมีความนุ่มหนึบค่ะ ไส้ของเขานะคะก็จะมีรสหวานนำค่ะ หอมกลิ่นกระเทียมเจียวนะคะ ส่วนหัวไชโป๊ของแม่ครีมนะคะ ที่มีรสเค็มแต่ก็ไม่เค็มนะคะ เพราะว่าแม่ครีมได้นำไปล้างทำความสะอาด สามถึงสี่ น้ำนะคะ ให้เรานำไปล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ เวลาเรานำมาใช้ค่ะ ค่ะก็ลองไปทำทานดูนะคะทำสูตรของแม่ครีมเนี่ยแหละค่ะ จะได้ทำง่ายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ